กล้อง LK รุ่น L ศูนย์ ห้า กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง ทรงกระจก รูปทรงบางเบากระจกมองหลังไม่หลอกตา มาพร้อมกับกล้อง สอง กล้อง กล้องหน้าให้ความคมชัดระดับ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กล้องหลังให้ความคมชัด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สามารถกันน้ำได้ ติดตั้งด้านนอกรถได้ ทำเป็นกล้องถอย มีเส้นบอกระยะ มาพร้อมกับสายกล้องหลังที่ยาวถึง เจ็ดจุดห้า เมตร ขนาดหน้าจอแสดงผล สี่จุดห้า นิ้ว ระบบสัมผัสทัชสกรีน เลนส์แก้ว หก ชั้น การบันทึกเป็นแบบวนลูป เมื่อหน่วยความจำเต็ม กล้องจะลบไฟล์เก่าและเริ่มต้นบันทึกใหม่โดยอัตโนมัติ การบันทึกภาพและเสียงคมชัด ทำให้ได้ไฟล์ที่มีคุณภาพ รองรับภาษาไทยและภาษาอื่นๆอีกมากมาย แบตเตอรี่ทนทาน ปลอดภัย ใช้ได้ยาวนาน
และนี่ก็จะเป็นภายในกล่องค่ะ เปิดออกมาก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีตัวกล้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง กล้องหน้าพร้อมตัวยึด สายชาร์จกล้องหน้า ชุดกล้องหลังสามารถต่อเป็นกล้องถอยได้ คู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกัน วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เราก็จะต้องใส่ Memory Card ลงไปก่อนนะคะซึ่งช่องใส่ Memory Card นะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะทำการต่อสายชาร์จนะคะ ช่อง ยู เอส บี นะคะ ให้เสียบสายชาร์จค่ะ ส่วนช่อง เอ วี นะคะ ให้เสียบสายกล้องหลังค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ตัวเครื่องก็พร้อมทำงาน เปิดมานะคะ ก็จะเจอหน้าจอแสดงผลแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ บนหน้าจอแสดงผลและวิธีการตั้งค่ากันนะคะเริ่มจากด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์นะคะ โดยสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็จะเป็นค่าต่างๆ ที่เราได้ทำการตั้งค่าเอาไว้ค่ะ ถัดไปนะคะ ตรงกลางจอค่ะ มีตัวเลขนะคะ อันนี้ก็จะบอกจำนวนนาที หรือว่าวินาทีที่เราได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอนะคะ ถัดไปค่ะ มาดูฝั่งขวาบ้างนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองภาพค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพเดียวนะคะ ภาพจากกล้องหลังภาพจากกล้องหน้านะคะ รวมถึงภาพ pop-up ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นปุ่มหยุดการบันทึกวิดีโอชั่วคราวนะคะ หรือว่าถ้าหากเราต้องการเริ่มบันทึกวิดีโอใหม่นะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ต่อด้วยปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกไฟล์วิดีโอค่ะ หากคลิปไหนนะคะ เราต้องการที่จะล็อกเอาไว้นะคะ ท่านก็สามารถกดล็อกไฟล์นะคะ กับคลิปที่เราต้องการได้เลยค่ะสำหรับปุ่มรูปกล้องนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดถ่ายรูปค่ะ ถ้าต้องการกลับไปโหมดเดิมค่ะ ก็กดรูปวิดีโอนะคะ เป็นทางลัดการสลับโหมดได้อย่างง่ายดาย และรูปเฟืองนะคะ ด้านขวาบนนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปค่ะ จะมีฟังก์ชันต่างๆมากมายเลยนะคะ เริ่มได้ที่มิติค่ะ ให้เราเซตค่านะคะ ความคมชัด ต่อด้วยการกำหนดความยาวนะคะของคลิปวิดีโอค่ะ ไม่ว่าจะ หนึ่ง นาที สาม นาที หรือว่า ห้า นาทีนะคะ เมื่อครบจำนวนที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เขาก็จะเริ่มต้นบันทึกคลิปใหม่ค่ะ การบันทึกวิดีโอแบบ Time Lapse ค่ะ ทั้งนะคะยังมีค่าต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชดเชยแสงนะคะ สามารถปรับค่าความสว่างได้เลย การตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าป้ายกำกับวันที่นะคะในคลิปวิดีโอค่ะ
และก็ยังมีโหมดต่างๆมากมาย รวมถึงการเปิดปิดเสียงการบันทึกภายในห้องโดยสารค่ะ เมื่อเซตค่าเรียบร้อยแล้วท่านสามารถกดปุ่มย้อนกลับบริเวณนี้ได้ค่ะ ก็จะกลับสู่หน้าเดิมนะคะ และสำหรับฟังก์ชันรูปบ้านค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกการขับขี่ก็คือหน้าเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพค่ะ ถัดไปนะคะ เอกสารจะเป็นแกลเลอรี่รวมภาพรวมคลิปที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูกันนะคะ วิธีดูภาพดูคลิปย้อนหลังนะคะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ จะเจอไฟล์นี้ค่ะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ก็จะพบกับวิดีโอนะคะ ซึ่ง ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ เราสามารถย้อนดูได้ค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการลบคลิปที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ สามารถลบทีละคลิปก็ได้ หรือว่าจะเลือกพร้อมๆกันหลายคลิปก็ได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกคลิปที่เราต้องการลบค่ะ กดรูปถังขยะได้เลยนะคะ ด้านล่างขวามือค่ะ นี่นะคะเลือกไปได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ เขาก็จะถามว่าเราต้องการลบไฟล์ไหมให้ตอบว่าตกลงได้เลย ไฟล์วิดีโอก็จะหายไปแล้วค่ะ หรือว่าถ้าเกิดต้องการลบคลิปเดียวนะคะ ก็เลือกไปที่คลิปนั้นๆได้เลยค่ะ และหากว่าคลิปไหนสำคัญท่านสามารถกดล็อกไฟล์ได้นะคะ และหากท่านต้องการดูไฟล์ภาพที่ถ่ายนะคะ สามารถกดไปที่ไอคอนกล้องได้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเจอกับภาพที่เราได้ทำการถ่ายไว้ค่ะ มาดูการตั้งค่าระบบกันบ้างนะคะ ซึ่งเรากดเข้าไปนะคะ ฟังก์ชันแรกที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นการพักหน้าจอค่ะ เมื่อไม่ได้มีการใช้งานนะคะ ท่านสามารถกำหนดระยะเวลาการพักหน้าจอได้นะคะ แต่ว่าถึงแม้หน้าจอจะถูกพักอยู่นะคะ แต่ตัวเครื่องจะทำการบันทึกอยู่นะคะ แล้วก็ยังสามารถเปิดปิดเสียงปุ่มกดได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราทัชสกรีนค่ะ การตั้งค่าภาษาค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีภาษาให้เลือกมากมายหลากหลายเลย ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆนะคะ เมื่อกดหนึ่งครั้งภาษาที่เราต้องการนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำการเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ การตั้งค่าวันเวลาสำคัญมากเลยนะคะ ท่านสามารถกดตรวจสอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เซตวันที่และเวลาให้เป็นปัจจุบันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ กดตกลงเลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆ สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และวิธีการ format การ์ดนะคะ ให้ไปที่รูปค่ะ สำคัญมากเลยนะคะสำหรับการใส่ Memory Card ครั้งแรก หรือว่าการเปิดใช้งานครั้งแรกนะคะ จะต้องมา format Memory Card ก่อนค่ะ ไปที่รูปนะ จากนั้นกดตรวจสอบได้เลยค่ะ
เมื่อเราทำการ format การ์ดนะคะ ข้อมูลใน Memory Card ทั้งหมดนะคะ จะถูกลบค่ะ
ถัดไปนะคะจะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นหรือว่าคืนค่าเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะเป็นหมายเลขรุ่นค่ะ